สวัสดีครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับขายที่ดินออนไลน์ by เอก ดุลวิทย์นะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ตำบลกอนโดอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ผมจะพามาดูอ่าโฉนดครุฑแดงในเนื้อที่หกไร่สองงานเจ็ดสิบหกตารางวานะครับ แต่ว่าแปลงนี้เขามี ทั้งหมดสามสิบเอ็ดโฉนดนะครับเจ้าของเขาแบ่งเป็นล็อกจัดสรรอยู่นะครับ ขายยกแปลงเลยนะครับแปลงนี้บ้านพร้อมสวนเนี่ยนะครับเก้าล้านห้าแสนบาทนะครับเดี๋ยวผมจะบอกนี่นะที่เห็นอยู่หน้ากล้องเนี่ยนะครับมันเป็นลู่วิ่งของเทศบาลเขามาปูไว้เพื่อที่จะทำเป็นอ่า เป็นสนามวิ่งนะครับตามแม่น้ำแควน้อยนะครับแล้วก็มี รั้วชิดกับแม่น้ำแบบนี้เลยนะแบบนี้เลยนะครับเนี่ยเขาเรียกแม่น้ำแควน้อยที่ไหลมาจากอำเภอสังขะของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ไหลมานี่เลยผ่านหน้าแปลงที่ดินนี้เลยตรงข้ามแปลงที่ดินเราเนี่ยก็ยังเป็นป่าเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับแต่ว่ามีบ้านเพื่อนบ้านนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยแบบนี้เลยครับเห็นภูเขาด้วยนะนะครับแม่น้ำใหญ่มากนะครับ ส่วนเส้นนี้นะเนี่ยมันจะวิ่งไปเนี่ยแม่น้ำนะไปจังหวัดกาญจนบุรีห่างจากจังหวัดกาญน่ะประมาณยี่สิบห้ากิโลห่างจากกรุงเทพน่ะก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกิโลนะครับผมเนี่ยลู่วิ่งเขาจะประมาณนี้เลยนะครับนี่มีเพื่อนบ้านด้วยนะแปลงที่ดินเราเนี่ยก็จะอยู่นี่เลยครับหน้าฟิล์มกล้องเนี่ยแบบนี้เลย อ่าแปลงเนี้ยนะจะมีบ้านอยู่สามหลังนะครับอยู่ข้างๆกันเนี่ยสามหลังนะครับส่วนทางนี้ขอบเขตเราเนี่ยจะเริ่มจากต้นไม้ต้นนี้ครับที่เห็นเนี่ยครับต้นสูงๆเนี่ยนะแล้วก็ยิงยาวไปเนี่ยนะครับมันจะเห็น แท้งประปานะครับมามามาอย่างเงี้ยครับ หน้ากว้างของที่ดินเนี่ยประมาณสี่สิบด้านหลังก็ประมาณสี่สิบซ้ายขวาเนี่ยประมาณสองร้อย สองร้อยสิบนะครับผมส่วนทิศเนี่ยถ้าเรามองมองเข้าบ้านเนี่ยเรายืนอยู่แม่น้ำเนี่ยมันจะเป็นทิศใต้ทิศเหนืออยู่ตรงแม่น้ำนะครับซ้ายมือจะเป็นทิศตะวันออกขวามือจะเป็นทิศตะวันตกนะครับ นี่ให้ดูอีกรอบหนึ่งดูแม่น้ำ แปลงที่ดินเราเนี่ยนะ ข้างหน้าเนี่ยนะครับเป็นลู่วิ่งเนี่ยมันจะมีทางลงแม่น้ำแบบนี้เลย นี่นะครับลงไปสู่แม่น้ำถึงแม่น้ำเลยนะ แม่น้ำมันมีขึ้นมีลงแต่ขึ้นมากไม่มากหรอกครับ นี่แต่ก็ไม่แห้งนะครับแบบนี้เลยป่ะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูแปลงที่ดินกันว่าข้างในเป็นยังไงนะครับป่ะ ครับผมมาอยู่ตรงบ้านสามหลังแล้วนะ โน่นข้างแม่น้ำครับที่เห็นขาวๆเนี่ยเป็นรั้วของเทศบาลก็ทำนะครับ นี่บ้านเราก็อยู่ตรงนี้นะครับแนวนี้เลยประมาณหน้ากว้างสี่สิบเมตร ผมจะให้ดูด้านขวามือนะครับแปลงนี้นะทางสาธารณะรอบทิศเลยนะครับเป็นสี่ด้านเลยนี่ก็เป็นด้านขวาถ้าเราหันหน้าเข้าที่นะครับมันจะเป็นทางดินอยู่นะด้านนี้นะครับเนี่ยทางสาธารณะส่วนสวนเราก็จะอยู่หลังบ้านเนี่ยครับพุ่มใหญ่ๆเนี่ยเขาจะผูกเป็นแนวเขตเนี่ยก็คือต้นสักทองนะครับ มายาวอย่างนี้เลยนะครับตาม ทางสาธารณะมาเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นทางสาธารณะอีกเส้นหนึ่งนะครับ ซ้ายมือที่รถผมจอดเนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่สี่แปลง เอ้ยสามแปลงครับ จะเป็นแปลงละ แปดสิบ ตารางวา เป็นสามล็อกนะครับ ติดแม่น้ำสามล็อกนะครับ แบบนี้เลย ไปเดี๋ยวผมพามาดูบ้านหลังแรกนะครับ หลังนี้เลย หลังใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับนี่ นะครับ หลังใหญ่เนี่ยนะ เขาจะมี ห้องนอน อยู่ทางด้านขวามือนะครับ ขวามือก็คือนอกบ้านนะครับ นี่ห้องแรก ห้องแรกเนี่ยจะมีห้องนอนหนึ่งห้องนะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวเสร็จสรรพ แล้ว หลังใหญ่เนี่ยนะทางเข้าเนี่ยครับมันจะเป็นบันไดเดินเข้าไปเนี่ยนะพอเดินเข้าไปเนี่ยจะเป็นห้องโถงนะครับ แล้วก็จะมีที่เห็นเนี่ยครับจะมีบันไดขึ้นไปข้างบนเป็นชั้นลอยนะครับ ส่วนข้างล่างชั้นลอยเนี่ยก็จะมีห้องน้ำหนึ่งห้องนะครับ ห้องกระจก อ่ากระจกสองหน้านะครับ ก็จะอยู่ใต้บันได ส่วนทางนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับหนึ่งห้อง ซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นทางออก พอออกมาเสร็จปุ๊บก็จะเจอบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ อีกหลังหนึ่งคือบ้านหลังนี้หลังที่สองนะครับ พอเดินออกมาจากบ้านใหญ่ก็จะเจอห้องครัวนะครับหนึ่งห้อง แล้วก็จะมีห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำหนึ่งห้อง แล้วก็จะมีห้องนอน อีกหนึ่งห้องนะครับ ห้องนอนตรงนี้หนึ่งห้องนะครับ ห้องนอนห้องนี้จะไม่มีห้องน้ำนะครับ จะไม่มีเลยเนี่ยสองหลังแล้วนะครับ ส่วนหลังที่สาม ก็คือหลังนี้นะครับ หลังนี้นะ หลังนี้พอเดินเข้าไปเนี่ยมันจะมี ห้องนอนอยู่ขวามือหนึ่งห้องนะครับ และห้องน้ำในตัวด้วยนะ และซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นห้องนอนและห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ บริเวณบ้านเราก็จะประมาณนี้มีเพื่อนบ้านด้วยนะ เนี่ยทางคอนกรีตเราจะยาวไปถึงเส้นสามสองศูนย์เก้านะครับ ประมาณห้ากิโลนะครับ คือเส้นของกาญจนบุรีสู่อำเภอด่านขามเตี้ยนะครับ ข้างๆแปลงที่ดินเราเนี่ยนะข้างแม่น้ำเนี่ยมันจะมีศาลาแบบนี้ให้หนึ่งหลังนะครับ แล้วก็จะมีม้าหินอ่อนแบบนี้ ตั้งอยู่ข้างบ้านเรานะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูสวนกันว่า อ่ามีอะไรบ้างครับในสวนนี่ข้างบ้านเพื่อนบ้านเรานะครับ นู่นข้างแม่น้ำนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับนี่แบบนี้เลย นี่ เนี่ยทางคอนกรีตนะครับ ยาวงี้เลยไปเดี๋ยวไปพาผม ผมจะพาไปดูสวนกันนะครับไปไปกันครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาชมสวนนะครับ อันนี้อยู่บริเวณแถวแถวบ้านนะครับ นี่ข้างหลังบ้านข้างหลังบ้านมาทางซ้ายแล้วครับนี่ ต้นไม้แยะเลย ผลไม้ก็เยอะนะครับ หลายอย่าง แบบนี้เลย สุดไปยันนู่นนะครับ ในแปลงนี้นะเขาจะมีส้มโอเนี่ยครับ มีกระท้อนแบบนี้เลย กระท้อนแล้วก็มี อ่าเนี่ยครับ มีเงาะมีทุเรียนนะครับ มีทุเรียนมีมะพร้าวนะครับ นี่พอบริเวณ เพื่อนบ้านนะครับ ข้างๆ ก็จะประมาณนี้แบบนี้เลย แบบนี้เลยครับ โอเคปะเดี๋ยวผมพาไปดูท้ายสวนกันนะครับผม ครับ ผมมาอยู่ท้ายแปลงที่ดินแล้วนะนี่ครับ ท้ายแปลงที่ดินเราก็จะประมาณนี้นี่นี่แบบนี้ครับ เนี่ยทางสาธารณะครับ เขตเราก็จะไปสุดกับต้นมะพร้าวต้น ดงสักนู่นแหละครับ นี่ประมาณนี้ครับ ส่วนข้างๆบ้านข้างๆแปลงที่ดินเราก็มีเพื่อนบ้านนะ นี่แบบนี้เลยนะครับ นี่เนี่ยทางออกไปสู่เส้นสามสองศูนย์เก้าครับ อ่ะให้ดูอีกรอบๆบริเวณ ที่ดินของเราครับ นี่แบบนี้เลย โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านนู้นครับ นู่นด้านนู้นนะครับ ว่ามีอะไรไปกันครับ ครับ ด้านนู้นน่ะเป็นทางคอนกรีตถ้าเราหันหน้าเข้าที่ดินน่ะมันจะอยู่ทางซ้ายนะครับ มันจะวิ่งไปชนอ่า แม่น้ำแควน้อยเลยครับ ส่วนทางนี้เป็นทางสาธารณะด้านขวามือถ้าเราหันหน้าเข้าที่ดินนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ครับ แปลงเราก็จะมีสวน ใหญ่ๆแบบนี้ครับ อยู่ท้าย บ้านสามหลังนะครับ ส่วนแอเรียข้างๆแปลงที่ดินเราของเพื่อนบ้านเนี่ยเขาปลูกข้าวโพดแบบนี้เลยครับนี่ นี่มองไกลๆเห็นภูเขานะ นี่ โอเคสนใจก็ ลองติดต่อผมเข้ามานะครับ ศูนย์หกหนึ่ง สี่เจ็ดแปด สองเก้าสามเก้า หรือ ไอ ดี ไลน์ ผมก็ ศูนย์หกหนึ่ง สี่เจ็ดแปด สองเก้าสามเก้า เช่นกันนะครับ ผมคุณเอกนะครับ ผมก็จบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ